เรือพระราชพิธี ตอน เรือพระที่นั่ง หลังมีการชำระรูปขบวนเรือในสมัยรัชกาลที่ 7 โดยยึดตามสมัยกรุงศรีอยุธยา ทำให้ริ้วขบวนเรือในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคจะมีเรือทั้งหมด 52 ลำ ซึ่งในจำนวนนี้ 4 ลำ เป็นเรือพระที่นั่งพร้อมด้วยเรือเหล่าแสนยากรที่ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปในขบวนเรือ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือพระที่นั่งเอก พระเจ้าแผ่นดินเสด็จประทับเรือพระที่นั่งลำนี้เป็นหลัก ลำปัจจุบันสร้างขึ้นในปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 5 ทดแทนเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณลำเดิม สมัยรัชกาลที่ 1 ที่ผุพังเกินซ่อมได้ แล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 6 ปีพุทธศักราช 2454 เรือพระที่นั่งลำนี้จะมีอายุมากถึง 108 ปี โขนเรือหรือหัวเรือแกะสลักเป็นรูปหงส์ลงรักปิดทองประดับกระจก บริเวณปากหงส์ติดพู่ห้อยทำจากแก้วเจียระไนและขนจามรีสีขาวจากเนปาล คอหงส์คล้องพวงมาลัยดอกไม้ขนาดใหญ่ ท้องเรือภายนอกทาด้วยสีดำ กลางลำเรือมีพระแท่นบัลลังก์กัญญาเป็นที่ประทับ ติดเครื่องสูงหักทองขวางอาทิ ฉัตร 7 ชั้น หรือฉัตร 5 ชั้น พระกฏ บังสูร พัดโบก และติดธงสามชายที่ท้ายเรือ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มีขนาดความยาว 44 เมตร 90 เซนติเมตร กว้าง 3 เมตร 14 เซนติเมตร พายครั้งหนึ่งแล่นได้ไกล 3 เมตร 50 เซนติเมตร ใช้กำลังพลฝีพาย 50 นาย นายเรือ 2 นาย นายท้าย 2 นาย พนักงานถือธงท้าย 1 นาย พลสัญญาณ 1 นาย พนักงานถือฉัตร 7 นาย พนักงานขานยาว 1 นาย ทำหน้าที่ร้องเพลงขานเรือ โดยฝีพายจะเห่เรือพร้อมกันกับเรือลำอื่น เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพุทธศักราช 2539 มีต้นแบบจากเรือพระที่นั่งมงคลสุบรรณในสมัยรัชกาลที่ 3 โขนเรือเป็นรูปพญาครุฑต่อมารัชกาลที่ 4 ทรงมีพระราชดำริให้เสริมรูปพระนารายณ์ประดับยืนหลังพญาครุฑและพระราชทานชื่อเรือใหม่ว่าเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ ใต้โขนเรือเป็นช่องปืนใหญ่ ภายนอกลำเรือทาสีแดง กลางลำเรือมีพระแท่นบัลลังก์กัญญา เรือมีความยาว 44 เมตร 30 เซนติเมตร กว้าง 3 เมตร 20 เซนติเมตร ใช้กำลังพลฝีพาย 50 นาย นายเรือ 2 นาย นายท้าย 2 นาย พนักงานถือธงท้าย 1 นาย พลสัญญาณ 1 นาย พนักงานถือฉัตร 7 นาย พนักงานเห่เรือ 1 นาย เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชลำแรกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่เริ่มใช้ในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยมีชื่อเรือว่าเรือพระที่นั่งบัลลังก์อนันตนาคราช ซึ่งหมายถึงราชาแห่งนาค ส่วนลำปัจจุบันสร้างแทนลำเก่าแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 6 โขนเรือเป็นนาคเจ็ดเศียร ท้องเรือภายนอกทาสีเขียว กลางลำเรือเป็นบุษบกประดิษฐานพระพุทธรูปหรือผ้าพระกฐิน ซึ่งในการจัดรูปขบวนเรือจะอยู่ด้านหน้าเรือพระที่นั่งลำอื่นๆ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชมีความยาว 42 เมตร 95 เซนติเมตร กว้าง 2 เมตร 95 เซนติเมตร ใช้กำลังพลฝีพาย 54 นาย นายเรือ 2 นาย นายท้าย 2 นาย พนักงานถือธง 1 นาย พลสัญญาณ 1 นาย พนักงานถือฉัตร 7 นาย พนักงานถือพระกฏ บังสูร พัดโบก 3 นาย พนักงานเห่เรือ 1 นาย เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 มีชื่อที่มาจากคำสันสกฤตแปลว่างูหลากหลายชนิด สะท้อนได้จากโขนเรือจำลักปิดทองเป็นรูปนาคหรืองูเล็กๆจำนวนมาก ท้องเรือภายนอกทาสีชมพู กลางลำเรือมีพระแท่นบัลลังก์กัญญาเป็นที่ประทับ เปลื้องเครื่องหรือเปลื้องชฎามหากฐินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนเสด็จขึ้นหรือลงเรือพระที่นั่งอีกลำ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์มีความยาว 45 เมตร 50 เซนติเมตร กว้าง 3 เมตร 15 เซนติเมตร ใช้กำลังพลฝีพาย 61 นาย นายเรือ 2 นาย นายท้าย2นาย พนักงานถือธงท้าย1นาย พลสัญญาณ1นาย พนักงานถือฉัตร7นาย พนักงานขานยาว1นาย เรือพระที่นั่งแต่ละลำล้วนมีความวิจิตรงดงาม นับเป็นพหุวิทยาการอันทรงคุณค่า และแฝงไว้ซึ่งคติโบราณที่สืบทอดมาในราชสำนัก เพื่อเทิดทูนพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์ไทย